สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับนี่พ่อกับบ่าวสูง ชาแนลแล้วครับ วันนี้ได้ตำตีนไก่ครับพี่น้อง ใส่หอย ตำส่วนตำป้านแล้วครับ ใส่หอยเชอรี่ตีนไก่ หน่อไม้ ผักแกบครับ กาดหิน มะละครับพี่น้อง มะละมะละ ผักสลัดครับผักบุ้งลวก มาครับมาแซ่บๆครับบ่าวสูงครับพี่น้อง มาแซ่บๆครับ อืม อืมแซ่บน้องแซ่บอีหลี อย่ามาไกลๆครับพี่น้อง อืม ผักบุ้งผักบุ้ง อืมแซ่บอีหลีครับพี่น้อง แซ่บของแท้เลยครับ อืม <coughs> ออกดะ อืม อืม นี่หิน เผ็ดครับพี่น้อง ง่ายกว่า อ๋อ มันเผ็ดทั้งแสบพี่น้องเอ้ย เออมันแก่ อืมได้มันแก่
รัตนามาเลยค่ะ รัตนายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ รัตนากินเห็ดนี่นะเห็ดอะไรก็บอกฮู้
รัตนา รัตนามากินเป็นหมูครับพี่น้อง
อ่า นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อืมแซ่บมากเล
<laughs>
ยอืม
อันนี้ช้อน
วันนี้รัตนาขอเป็นคนจีนนะคะ รัตนาใช้ตะเกียบค่ะ วันนี้ อืมแซ่บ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 
<laughs>
อืม
อืม
แซ่บมากแซ่บมากค่ะ อื
ตั้งเผ็ดตั้งแสบพี่น้อง
ม วันนี้รัตนามีหลายอย่างนะคะพี่น้อง อืม อืม
ข้าวเนาะ
มีข้าวด้วย ข้าวกะเพราเอ๋งเอ๋ง นี่รัตนาห่อผัก อืม อืม จะกินอะไรเนี่ยพี่น้อง <laughs> นี่อะไรก็ไม่รู้รัตนาซื้อมาเนี่ย รัตนาก็ไม่เคยกินนะ มันกรุบกรุบ
เขาเรียกมีแก้ว
ฮะ อืม
มีแก้ว
อืม พี่น้องกินแล้วอยากบ่
แซ่บครับพี่น้อง
อืมแซ่บอ่ะ
แซ่บอีหลี
อืม แซ่บแซ่บ รัตนากินบ่เป็นเด้อมะระเนี่ย
<laughs>
รัตนากินเอ็นเป็นเด้อผักนะ รัตนาห่อคนเด้ออืม
อืมใช้ห่อเลยเหรอ
ใช่ รัตนาห่อเด้อห่ออย่างนี้นะคะอ้าว
โอ้โห ต้นอ่อนเนี่ยสุดยอดเลย วาซาบิของแท้เลย
โอ้โห เคี้ยวผักกรอบกรอบกรอบรัตนาเคี้ยวไม่ออกเดี๋ยวรัตนาลองก่อนเด้อว่าเคี้ยวออกก่อนเด้อนะ
เอาเลยครับเอาเลย
อ๋อแล้วรัตนาค่อยดีรัตนาเคี้ยวออก พี่น้องโอ้ย
อืม
ต้องไปบอกให้รัตนาก่อนเด้อ อืม อืม
ไม่เอา
ลองของญี่ปุ่นมั่งเด้อ
<laughs>
อืม อืม
แซ่บครับน้องแซ่บพี่ดีแซ่บของแท้ครับ เอาไปรับมือครับนะ มีขนมจีนมี หอย
อ่าอืม
มีหน่อไม้ ตีนไก่ครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นตำให้ครับ
อืมผักก็กรอบค่ะ อืม
มาได้ครับเด้อ
นี่มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้าว
ท่านเบาสูงกินเพื่อกันเลยครับพี่น้อง
พี่น้องมีหมูเกาหลีด้วยเด้อนี่วันนี้นะหมูเกาหลีอ้าว วันนี้เรามีของแปลกๆอะ เป็นไงบ่าวสูงเราแตกเลยเหรอ
เบาสูงไม่ไหวแล้ว
อืม
เอาแล้ว
รัตนาบอกแล้วอย่ารีบอย่ารีบอย่าฟ้าวค่อยๆรอรัตนาก่อนรัตนาไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยดูดิ
<laughs>
อืม ฟ้าวฟ้าวเนี่ย
นี่ลูกน้องพ่อพี่น้องกันนะ <laughs> ลูกน้อง
อืม ลูกน้องไปไกลๆกันเด้อไปเลยหากินแล้ว อืม อืมครับ
โอ้ยเผ็ดครับพี่น้องเผ็ดจิหลี
บ่าวฝูงร้องไห้เด้อ แม่บ้านมันแกล้งนะใส่พริกไปกำมือ อืม รัตนากำลังแซ่บ อืม พี่น้องนี่ผักนะ นะอืม เป็นยังไงบ่าวสูง
เอาไปแล้วครับมาครับพี่น้อง
อืม
เอาละครับพี่น้อง วันนี้บ่าวสูงกับ ยายรัตนากับจิตลาพี่น้องไปนะครับ พอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ว่าบ่าวสูงจะได้หยังมากินกับยายรัตนาครับพี่น้อง
คลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ
วันนี้ ฝากขึ้นเอาแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวสูงด้วยครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ